ครับบทที่เจ็ดนะครับพระพุทธชินราชกับหลักธรรมในการดำเนินชีวิตนะครับอย่างที่ได้กล่าวแล้วตั้งแต่ข้างต้นว่า ในรายวิชาพุทธชินราชศึกษานอกจากเราจะศึกษาประวัติศาสตร์พุทธศิลป์แล้ว เราก็จะสะท้อนหลักธรรมในการดำเนินชีวิตว่าเรามากราบไหว้พระพุทธชินราชมาไหว้พระแล้วเนี่ยเราได้สัจธรรมได้หลักธรรมอะไรในการไปใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตบ้างนะครับ หลักธรรมที่ปรากฏนะครับที่จะเชื่อมโยงได้ นะกับพระพุทธชินราชนะครับก็ได้แบ่งออกมานะครับเป็นห้าข้อด้วยกันหลักๆนะครับที่เห็นว่าทุกท่านเวลาที่ได้มากราบพระพุทธชินราชแล้วมักจะได้นึกถึงหลักธรรมทั้งห้าข้อนี้นะครับหลักธรรมข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ ความเมตตากรุณานะครับ องค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชเนี่ยจะมีพุทธสุภาษิตประจำอยู่ จะสังเกตว่าในยุคสมัยหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมมากเวลาขึ้นบ้านใหม่ก็ดีหรือว่าให้เป็นของที่ระลึกเนี่ยจะนิยมนำเป็น รูปถ่ายของพระพุทธชินราชนะครับซึ่งในรูปถ่ายนั้นเนี่ยก็จะมีสุภาษิตนะที่ปรากฏในรูปถ่ายอยู่ว่าโลกาปะโลโกปถัมภิกาเมตตานะครับเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะซึ่งเป็นบาลีที่เข้าใจง่ายมากนะครับแล้วก็เป็น หลักธรรมที่สามารถเชื่อมโยงกับหลวงพ่อพุทธชินราชได้นะคือความเมตตา ถามว่าหลวงพ่อพุทธชินราชนี่มีความเมตตายังไงหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเงินในแต่ละเดือนที่คนมาทำบุญวัดใหญ่นะทำบุญกับหลวงพ่อพุทธชินราชเนี่ย เอาไปไหนบ้างในแต่ละเดือนถ้าเกิดว่าญาติโยมได้ รู้นะครับซึ่งหลวงพ่อพระพุทธชินราชเนี่ยได้เลี้ยง เลี้ยงพระ เลี้ยงเณรนะครับมีเณรน้อยที่มาเรียนที่โรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราชนะพระเณรที่เรียนที่วิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราชล้วนแล้วแต่ได้รับ ความเมตตานะจาก พระพุทธชินราชและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาสพระพรหมวชิระเจดีย์นะที่ท่านได้เมตตาอนุเคราะห์เลี้ยงลูกพระลูกเณรนะ ด้วยความเมตตาด้วยความกรุณาก็ด้วยที่ปัจจัยที่ญาติโยมได้ร่วมทำบุญที่วิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชนี่แหละก็เป็นปัจจัยสำคัญในการมาถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพล นะเป็นเลือดเป็นเนื้อทางพระพุทธศาสนาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาศาสนทายาทให้สืบต่อไปนะครับดังนั้นหัวข้อธรรมข้อที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของความเมตตากรุณานะเป็นสัญญาเพราะว่าทุกครั้งที่มองพระพักตร์ของ องค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพระพักตร์ท่านมองต่ำ บ่งบอกถึงความสำรวมบ่งบอกถึงความเมตตากรุณา หลักธรรมข้อที่สองนะครับ ก็คือการมีสมาธิ การนั่งสมาธิภาวนาต่อหน้าพระพุทธรูปเนี่ยช่วยให้จิตใจนี่มีความสงบนะเกิดสมาธินะซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการปฏิบัติธรรม มีญาติโยมไม่น้อยในแต่ละวันนะครับเดินทางมา ที่จังหวัดพิษณุโลกและก็มานั่งสมาธิที่วิหารหลวงพ่อพุทธชินราชน้อมจิตน้อมใจนะเจริญสมาธิภาวนาก็เป็นบุญเป็นหลักธรรมที่หลายๆท่านพึงจะนำไปปฏิบัติให้เกิดขึ้นกับตนเองนะครับหลักธรรมข้อที่สามก็คือความศรัทธา การมีศรัทธาในพระพุทธศาสนานะและพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการสร้างกำลังใจและก็ความมั่นคงทางจิต ให้จิตใจเรานั้นมีความเข้มแข็งให้จิตใจเรานั้นมีที่พึ่งที่ประเสริฐนะที่พึ่งที่ประเสริฐที่สุดในพระพุทธศาสนานั่นก็คือพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์เมื่อเรายึดถือ เอาสามอย่างนี้เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเนี่ยแน่นอนว่าชีวิตของเรานั้นก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับอันนี้คือหนึ่ง สอง สามหลักธรรมข้อที่สี่ต่อไปนะครับนั่นก็คือการทำความดี การได้เข้าวัดเรามาเห็นคนอื่นเขาได้สร้างคุณงามความดีแล้วก็ได้สละนะทรัพย์ซึ่งเป็นทรัพย์ภายนอกให้เปลี่ยนเป็นทรัพย์ภายในการสร้างพระพุทธรูปและการบูชาพระพุทธรูปเนี่ยเป็นการกระทำที่เป็นกุศลซึ่งส่งผลให้เกิดความสุขและก็ความเจริญจากประวัติการสร้างพระพุทธชินราชก็จะทำให้เราได้เห็นว่า แม้กระทั่งเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์นะได้ทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์หรือแม้แต่บางพระองค์เองเนี่ยได้ถวายตนเป็นอุปถากพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีและก็พระศรีศาสดาดังนั้นเป็นการทำคุณงามความดีที่เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่าง นะให้เรานั้นได้เห็นเอาไปประพฤติเอาไปปฏิบัติตามนะนี่ก็คือเรื่องของการทำความดีและหัวข้อธรรมข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือการระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เป็นพระบรมศาสดานะชี้ทางบอก นะชี้ทางออกบอกทางถูกเป็นการขจัดนะความทุกข์ นะหลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดงก็เป็นหลักธรรมด้วยความ เมตตาเพื่อที่จะให้เรานั้นทั้งหลายนั้นออกจากกองทุกข์ที่เราทุกข์เราทุกข์ระทมอยู่ในชีวิตประจำวันดังนั้นการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าและคุณงามความดีของพระองค์เนี่ย ก็จะช่วยให้เรานั้นเกิดความเคารพและก็ปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ญาติโยมทั้งหลายธรรมใดก็ไร้ค่าถ้าเกิดว่าไม่นำมาปฏิบัติดังนั้นการระลึกนึกถึงแล้วได้นำเอาคำสอนของพระองค์มาประพฤติเอามาปฏิบัติ ได้ตามสติกำลังของเราก็คงจะเป็นโอกาสที่จะทำให้เรานั้นได้พบกับความสุขได้พบกับความเจริญในชีวิตนะครับดังนั้นอันนี้คือห้าหลักธรรมที่สามารถเชื่อมโยงกับพระพุทธชินราชได้นะครับ